สวัสดีทุกคน ตบมือกัน วันนี้มาพบกับช่อง Kid Collects Toy อีกแล้วนะปุ่ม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  เอิ่มพยายามจะทำเสียงเอฟเฟกต์เองแต่ว่ามันอาจจะไม่ work วันนี้เรารอคอยมานานมากๆแบบว่าโคตรนานเลยคือบังเอิญว่าสั่งคนละเจ้าไงคือมันเป็นมันเป็นงานเดียวกันแต่ว่าไปสั่งกับพ่อค้าแม่ค้าคนละเจ้ากันเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเนาะราคามันก็แบบ มีสูงมีต่ำเอ่อของแต่ละเจ้า โอเคทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่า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 เขาคือใครในงานนี้ นี่เลยทำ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  นี่คือคุณโทมูระนะชิงาราคิใช่ป่าวะพูดถึงป่าวะน่าจะถูกชิงาราคิเออโทมูระ คือคือมาได้ถูกจังหวะมากๆจริงๆเรารอมานานมากนะแต่ว่าเขามาได้ถูกจังหวะตรงที่แอนิเมะตอนล่าสุดเนี่ยคือเพิ่งฉายเป็นแบบคือมันฉายโทมูระเออแอนิเมะก่อนหน้านี้ตอนหนึ่งก็คือโทมูระเขาก็ถึงความหลังวัยเด็กของเขาใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นโทมูระแบบเหมือนเขาก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอะแล้วเขาก็เหมือนกับมีพลังที่แบบโหอภิมหึมามหามหาศาลอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเขาก็แบบเก่งขึ้นแกร่งขึ้นอะไรอย่างงี้ ซึ่งกำลังอินเลยเว้ยกำลังแบบโอ้โหกำลังเคลิ้มกับโทมูระเลยอะแล้วอยู่ดีวันนี้โทมูระก็มาหาที่บ้านเลย ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากคือเป็นตัววายร้ายที่เราชอบมากแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เขาได้มาถึงแล้วเราก็ไปเปิดเขากันเลยนะไป อ่าก่อนเปิดนิดนึงก็ดูดูกล่องด้านบนโทมูระเป็นรางวัล F นะ แล้วก็อ่ะข้างใต้ประมาณนี้ โอ้เมื่อกี้ลืมหมุนกล่องให้ดูเลยก็คืออันนี้ด้านหน้าเด้อด้านข้างแบบนี้ไงเท่ไหมล่ะ ด้านหลังก็เหมือนเหมือนกันนะ อ่ะอ่ะอีกข้างหนึ่งก็ประมาณนี้ โอเค กรีดแล้วนะจ๊ะขออนุญาตขออนุญาตกันตรงนี้เลย โอ้ยชอบตัวนี้อ่ะคือตอนแรกก็ยังงงๆนะว่าชอบตัวไหน ว่าแบบถ้าเป็นตัววายร้ายอ่ะชอบตัวไหนกันแน่แต่สุดท้ายแล้วเราอ่ะก็ได้ค้นพบเว้ย ว่าเราว่าเราอ่ะชอบโทมูระมากกว่าดาบิอีกเว้ย เอาล่ะมายังไงซิเพลงมา จุนจุดดุ ปัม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 ตื่นเต้นไหมล่ะตื่นเต้นไหมล่ะโอเคหลายคนอาจจะมีแล้วนะแต่เนื่องจากว่าเราอ่ะยังไม่มีเออเราก็เลยตื่นเต้นไงเออ โอเค เฮ้ยเอาอีกแล้วว่าทำไมดึงออกมายากวะเหมือนตอนดาบิอ่ะคือพอดึงยากแล้วเหมือนแบบ หัวมันมีปัญหาเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูดีมาก ดูดีที่สุด ไม่ต้องต่ออะไรเลยต่อขาอย่างเดียวแต่โอเคเดี๋ยวเราจะมาสำรวจความเรียบร้อยกันนะเพราะว่ามันไม่ได้ห่อบับเบิ้ลมาเลยอ่ะเออก็เดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันนะ อ่ะตัดก่อน ไปครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ อยากเห็นกันแล้วเซ่ ไป ทุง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 มา ส่องเลย ส่องกันให้เต็มสายตา อืม ดูดูขอดูรายละเอียดกันนะ ว่ามันมีอะไรเสียหายไหม ก็เท่าที่ดูอุ้ยมีรายละเอียดแบบดำๆด้วยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ไม่มีอะไรเสียหายนะ ผมอันนี้เป็นไรปะไม่เป็นนะ เออ สีก็ไม่ถลอก เออ โชคดีถือว่าเป็นบุญนะ ไม่มีตำหนิอะไรเลยสำหรับหัวด้านบน โอเค เรามาดูมือเขา นี่เป็นแบบตัวที่เปิดหน้า ช่วยด้วยเถอะ คือที่ผ่านมาก็มีแต่ปิดหน้าปิดหน้าเราก็แบบไม่เห็นหน้าเขาเนาะ เออ รายละเอียดค่อนข้างดีจนถึงดีมากๆดีเวอร์เวอร์ ยังไม่เห็นตำหนินะ อุ้ยแล้วแบบเนื้อตรงนี้ของมันอะดีมากเลยอะคือมันเป็นแบบลื่นๆอะคือถ้าเทียบกับดาบิอะมันจะเป็นเหมือนแบบชุดเขาจะแบบทำแบบสากๆนะ แต่โทมูระอะ เฮ้ยมันดีว่ะ วัสดุดี ประเด็นคือราคาถูกสุดเลยในในในชุดนั้นอะในในล็อตเนี้ยคือ คือราคาเขาไม่แรงเลยแล้วแบบ โอ้โห เกินว่ะ เกินราคามากๆอืมให้ดูเข็มขัด ไม่ใช่เข็มขัดสิ เป็นเหมือนเฮ้ยเฮ้ยสมจริง สมจริงมากดูดิ มันไม่ใช่ว่าแปะติดนะ มันขยับได้เว้ย เออ มันเหมือนเป็น belt แบบเสื้อคลุมเขา นี่คือเสื้อคลุมใหม่ของเขานะ เผื่อใครไม่รู้ แต่ <laughs> คงรู้กันหมดแล้วแหละ เป็นเสื้อคลุมใหม่แบบชุด เอ่อ ชุดล่าสุดที่เขาใส่อ่ะ คือเขามีเสื้อคลุมด้วย ไม่ได้ใส่แค่ไอชุดชุดด้านในเขาอย่างเดียวนะ อ่ะ ทีนี้ยังไง เราดูใต้รองเท้า อู้หูย ละเอียดมาก นึกว่าใส่รองเท้าผ้าใบแบบ เฮ้ย คือมันคือเวลาเวลาที่มันทำแล้วมันสมจริงอะรู้สึกไหมรู้สึกเหมือนกันไหมว่ามันแบบมันอินอะมันรู้สึกแบบ happy ที่เขาทำได้แบบสมจริงขนาดนี้ดูดิ รองเท้าดาบิก็เหมือนกันที่แบบมีตะเข็บรอบๆ อันนี้ก็คือมีตายางแบบ แม่งดีว่ะ อ่ะ มาดูซูมให้เห็นรองเท้ากันหน่อยนะ ผ้าใบแบบ คือดี คือดีกว่างาน งาน colosseum มากๆ เออ ราคามันก็ต่างกันนะเนาะ เออ ไม่น่าสงสัย ดูดิ ดูดิ ตอนแรกนึกว่าขยับได้ ขยับไม่ได้นะจ๊ะ ก็แข็งๆนิดนึง แต่ตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่อนโยนน่ะ <laughs> สองข้างเลย โอเค เยี่ยมนะ อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีตำหนินะ ตัวนี้คือตำหนิเป็นศูนย์ ตำหนิเป็นศูนย์ สวยมาก เออ อ่ะ โทมูระขาขวานะทุกคน ถ้าใครซื้อไปแล้วก็ต่อก็ต่อขาขวาแบบนี้นะ โอเค
เอามาทุกคนนี่ก็คือคุณโทมูระของเรานะ หลังจากที่ต่อขาเข้าไปแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่ง คือเนื่องจากว่าเราตื่นเต้นมากแล้วคือเราต้องแบบแกะตอนกลางคืนแล้วเราต้องถ่ายตอนกลางคืนอ่ะ แล้วทีนี้เหมือนแบบแสงมันก็เลยไม่พอเว้ยมันก็อาจจะดูแบบมืดๆนิดนึงนะ มันจะเป็นแนวแบบว่าก้มหน้านะ อ่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดู คือมันก็ไม่มีอะไรมากให้โชว์มาเนาะ คือหน้าเขาก็จะประมาณนี้เลยมันจะดูคันๆนิดนึงสวยว่ะ สวยจริงๆนะ คือถ้าแบบชอบโทมูระยังไงก็ต้องมีงานนี้เอาอีกแล้วพูดอย่างนี้อีกแล้วใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่า มันเรื่องจริงอ่ะ คือมันสวยแล้วแบบผ้าคลุมตรงเนี้ยมันดีมากเลยสัมผัสมันดีมากเลยเว้ยทุกคน เราเชื่อว่าทุกคนที่มีอ่ะ ตอนนี้นะก็ต้องคิดแบบเราเว้ยเพราะว่า เฮ้ยสัมผัสมันดีเหมือนวัสดุมันดีอ่ะเออเอาง่ายๆทุกงานที่เราซื้อมานะ มีงานเนี้ย ichibankuji อ่ะคือเป็นแบบรายละเอียดดีที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยมี ต่อให้เป็นแบบ ดับเบิลยู เอฟ ซี แบบ เอส เอ็ม เอส พี อะไรเงี้ย เรามีออลไมต์นะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วอะแต่เราว่ารายละเอียดมันก็ยังแบบ คือหรือว่าโรงงานคือเขาทำไม่ดีอะเหมือนเขาเก็บรายละเอียดแบบว่าไม่ดีอะนึกออกปะสีก็แบบไม่ค่อยเรียบร้อยรอยต่ออะไรก็แบบไม่ค่อยเนี้ยบ แต่งานเนี้ย เออมันดีนะเว้ย แล้วเราก็เคยเห็นว่าบางคนก็บอกว่างานจับฉลากแม่งไม่ดี ซึ่งเราก็แบบไม่ดีไงวะ เออ กูชอบอะเออ เอาเป็นว่าคือเราชอบ มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยแหละมั้ง เอาเป็นเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าก็ก็มันก็แล้วแต่ความชอบ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปตัดสินใจกันเอง วันนี้เราก็เอาคุณโทมูระเอามาให้ดูแล้วว่าเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ รายละเอียดเขาก็ดีนะ สีเขาก็แบบสวย สีแบบดีเลยอะผมออกฟ้าอ่อนๆ เออ แล้วก็มีความต่างกันระหว่างเฉดสีมือกับสีฟ้าที่หัวนิดนึง คือมือจะเข้มกว่านิดนึง ตรงเนี่ยสายแดงๆของเขาเนี่ย มันจะแบบมีรอยดำๆนิดนึงแบบเออบ่งบอกถึงการใช้งาน เราคิดว่ามันก็คือมาจากแบบ ชุดตอนที่น่าจะไปสู้ เพราะหน้าดูเหนื่อยๆด้วยเนาะ น่าจะไปสู้กับ เอ่อ ชื่ออะไรอะที่เป็นลูกน้องของ เอ่อ All for One อะ ที่ที่เป็นแบบเหมือนยักษ์ตัวใหญ่ๆอะจำชื่อไม่ได้ละ เออ ที่มันดูเหนื่อยๆอะอืมมันก็ยังมีแบบทุกอย่างครบใช่ไหมไม่ใช่ตอนเหมือนแอนิเมะล่าสุดที่แบบมือแบบหายไปหมดแล้วเหมือนเหลือมือเดียวใช่ไหมเออคิดว่าน่าจะเป็นตอนตอนฉากประมาณนั้น แบบเป็นช่วงช่วงนั้นน่ะนะเออช่วงประมาณแบบสองสามตอนที่แล้ว แนะนำเลยแนะนำมากๆสำหรับแฟนคลับโทมูระยังไงก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาตามกันได้นะจ๊ะ ส่วนวันนี้เราก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วเพียงเท่านี้ไปละ บ๊ายบาย และแล้วทุกคนเราก็ลืมอีกแล้ว ลืมอะไร รู้ใช่ไหมว่าลืมอะไร วัดไงล่ะวัดว่าเขาสูงเท่าไหร่เด้อ ทำไมลืมตลอดเลยวะ เหมือนแบบรู้สึกว่ามันสวยตื่นเต้นแล้วก็พอแล้วอะคือไม่อยากรู้หรอกว่ามันสูงเท่าไหร่แต่โอเค เนื่องจากว่าเป็นการรีวิวนะ ทุกคนแบบคนอื่นก็ อาจจะอยากรู้ จากไอ้ตรงแดงๆข้างบนนะ มันก็ถ้าเราไม่ตาเหล่ตาเขอะไรก็ตามก็ประมาณสิบเก้าอ่ะ เออประมาณสิบเก้าอ่ะสิบสิบเก้าสิบเก้าจุดห้าประมาณนี้ โอเค ไปจริงๆแล้วไปจริงๆไปจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วนะ โอเค ไปละบ๊ายบาย โอ้ยังไม่ไปดีกว่า <laughs> คือว่าก็อย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องของเราต่อไปด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบเล่น Facebook ก็ไปกดใน Facebook ด้วย ไปกด follow เราด้วย ก็ติดตามกันต่อไปว่า ต่อไปเราจะมีของเล่นอะไรมาอวดอีกนะ ก็ ประมาณนี้แหละ ไปจริงๆแล้ว ไปรอบที่สามแล้วเนี่ย เออ ไปจริงๆแล้ว โอเค ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตาม Kid Collects Toy ด้วยนะ ทุกคน ไปแล้วโว้ย บ๊ายบาย